สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพระใหม่ยอดนิยมบายน้องเนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่เมย์ได้มีโอกาสอัดลงใน YouTube นะคะสำหรับพี่คนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ เพราะเมย์ต้องบอกก่อนเลยนะคะ คือ เมย์มีโอกาสได้เปิดให้พี่ๆได้เช่าบูชา หรือศรัทธาในบารมีหลวงพ่อพัฒน์บุญยกโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ผ่านทางช่องทาง Facebook หรือในกลุ่มเฉพาะนะคะต้องบอกว่าในกลุ่มเฉพาะนะคะสำหรับคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดู แน่นอนค่ะว่าครั้งแรกที่ดูคลิปนะคะสำหรับคนไหนที่อยากจะเช่าอยากจะบูชา ก็ต้องมีคำถามว่าอ้าวพระเก๊พระปลอมอะไรหรือเปล่า แน่นอนค่ะว่ามัน คือไม่อยากมีใครมาเสียหรือว่ามาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนค่ะบาปบุญก็มีนะคะ เมย์ต้องบอกเลยนะคะว่า พระที่เมย์เอามาให้พี่ได้เช่าบูชากันคือผ่านพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกจากวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์แน่นอนทุกองค์ทุกกล่องค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ เมย์ก็จะมาเปิดให้พี่ได้เช่าบูชากันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ควรเก็บหรือควรเก็บ บูชากันนะคะ ก็คือรุ่นมหาเศรษฐี 99 ของน้าป๋องการันตีนะคะ ในกล่องนี้ จะมีทั้งหมด 50 เหรียญการันตีเนื้อเงิน 1 เหรียญมีสิทธิ์ลุ้นเนื้อทองคำแท้นะคะ ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ลุ้นเนื้อทองคำแท้ รายละเอียดอื่นๆคือรุ่นนี้จัดสร้างเพียง 2,000 ชุดเท่านั้นบนจะบอกว่าบนโลกใบนี้ก็ว่าได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์เปิดให้ดูนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากเช่าเดี๋ยวเมย์แปะเบอร์โทรแปะ ID Line ไว้ให้นะคะสำหรับคนไหนที่สะดวกโทรก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าสะดวกทักไลน์มาเดี๋ยวก็แอดไลน์สอบถามกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์เปิดให้ดูนะคะ ในกล่องนี้จะมีทั้งหมด 50 เหรียญการันตีเงิน 1 เหรียญมีสิทธิ์ลุ้นเนื้อทองคำนะคะ โอเคค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นเนื้อทองคำแท้นะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะเช่านะคะ เดี๋ยวเมย์เปิดราคาให้เช่าเพียงองค์ละ 450 บาทเท่านั้นนะคะ 450 บาท 3 องค์ 1,200 นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ สำหรับพี่คนไหนที่ชินกับการเลือกเบอร์หรือเลือก number อะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เมย์ไม่ได้ติดเบอร์ให้นะคะ เพราะว่าติดแล้วเดี๋ยวมันก็หลุดอยู่ดี <laughs> เพราะว่ามันเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มันติดไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะเช่าเดี๋ยวเมย์จะจับสุ่มไป ให้พี่ๆเลยแล้วกันนะคะต้องขออนุญาตด้วยนะคะโอเคค่ะมาดูตัวอย่างเหรียญกันนะคะ เมย์แกะตัวอย่างเหรียญมาให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้น่าเก็บมากๆเลยค่ะต้องบอกว่า ขนาดเนื้อล่างๆอย่างนี้นะคะยังสวยงามขนาดนี้นะคะสำหรับพี่คนไหนที่อยากเก็บนะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆของเมย์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเมย์จะแปะเบอร์โทรแปะ ID Line ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับพี่คนไหนที่อยากจะเช่าอยากจะบูชานะคะโทรมาสอบถามเมย์ได้นะคะเพราะว่าเมย์เองก็เพิ่งอัดคลิปนี้เป็นคลิปแรก คือก็ไม่เคยมีโอกาสได้แบบมาอยู่หน้ากล้องมาอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่ารายละเอียดมันไม่ครบถ้วน มันไม่ดูไม่น่าเชื่อถืออะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวแอดเฟซหรือว่าโทรมาหรือว่าทักไลน์เมย์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะแจ้งรายละเอียดต่างๆให้ใน อีกทีนะคะให้อีกที ผ่านทาง Facebook หรือว่า โทรมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ เมย์ฝากให้พี่ๆ กดไลค์กดแชร์หรือกดตรงกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปที่เมย์จะเอามา ลงไว้ใน YouTube หรือว่าสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลรุ่นต่างๆไว้ในช่องทางนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ